What's next by SCB TechX Podcast.
ค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Blockchain อี พี สองนะคะ และตอนนี้เรายังอยู่กับพี่โน้ตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีได้กลับมาเจอกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันต่อเลย เชิญน้องหมวย
ถ้างี้แบบอยากทราบว่าในมุมมองในอนาคตของ Blockchain นะคะ
ครับ
มันมันจะไป คือตอนนี้เข้าใจว่ามันไป layer สองสาม
layer สองครับ
อ่า ต่อไปมันจะมันจะมีรูปแบบยังไง หรือเข้ามา disrupt กับ fintech อ่า bank industry <laughs> ธนาคารยังไง
ครับ คือต้องบอกว่าในตัวระบบบล็อกเชนเนี่ยยังไม่ยังไม่พูดถึง layer หนึ่ง layer สองแล้วกันนะพูดถึงตัว
อ่าอ่า
use case ที่คนเอาบล็อกเชนมาใช้ก่อน
อืม
คือในถ้าใน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนจะรู้ว่า เรื่องหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากก็คือ DeFi ใช่ไหมครับ
อืม
คือ DeFi เนี่ยเป็น นวัตกรรมทางด้านการเงินที่เขาเอาเทคโนโลยีทางด้านการเงินที่มันเคยมีอยู่แล้ว มันเคยโดน control โดย central bank หรือแบงก์ สักแบงก์หนึ่งอะไรเงี้ยครับ เอามาวางเป็นโปรแกรมอยู่บนบล็อกเชน ซึ่ง เราก็จะเห็นกันว่า DeFi เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ disrupt วงการ FinTech หรือวงการธนาคารสูงมาก เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ DeFi Protocol หลาย ๆ ตัวทำ product เหมือนกันกับที่ธนาคารทำเลย เช่น มี DeFi ที่ทำเรื่อง saving มี DeFi ที่ทำเรื่อง
อืม
lending มี DeFi ที่ทำเรื่อง insurance ซึ่งก็ต้องบอกว่า โดนแบบโอกาสที่แบงก์หรือว่า FinTech จะโดน DeFi มา disrupt เนี่ย ทุกคนมองภาพตรงกันว่าโดนแน่ไม่ต้องกลัว เพียงแต่ว่า ขึ้นอยู่กับเวลา ว่าว่าเมื่อไหร่ ทีนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปที่จะมา disrupt วงการธนาคารเพราะอะไร เพราะว่า DeFi เนี่ย มัน เริ่มต้นมาจากการที่เขาบอกว่าทุกคน ไม่จำเป็นต้องเชื่อใจกัน ทุกคนเชื่อในโค้ดที่รันอยู่บนบล็อกเชนถูกไหมถ้าพี่บอกว่าพี่เขียนโปรแกรมเพื่อจัดการเรื่อง
อืม
lending ขึ้นมาอย่างเงี้ย ทุกคนเชื่อในโค้ดของบล็อกเชนโค้ดของ smart contract แต่ถามว่า พอมันเกิดความ เขาเรียกว่าไม่เชื่อใจกันตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็มีข้อเสียเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าไอ้โปรแกรมเมอร์ที่เขียน protocol DeFi
จะไม่หลัก
ไม่เออไม่ไม่แอบฝัง bug อะไรไว้ที่ทำให้โดน rug pull อะไรเงี้ยหรือคุณจะรู้ได้ไงว่าอย่างเช่น มันมี DeFi protocol ที่ทำเรื่องเรื่อง lending ที่คุณจะต้องเอาเอ่อ Ethereum มาค้ำประกันเอา Bitcoin มาค้ำประกันเนี่ยคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคริปโตจะไม่ crash
อืม
แล้ว position ที่คุณเปิดไว้ มันจะไม่โดน liquidate อะไรเงี้ย
อืม
คือ หรือแม้กระทั่ง เราบอกว่า DeFi protocol บางตัว สุดท้ายแล้วเอ่อ owner ของ protocol เขา อาจจะมีการใส่เขาเรียกว่าอาจจะไม่ใช่บั๊กแต่อาจจะใส่ backdoor ที่สามารถที่จะแบบดึงเงินออกได้อะไรเงี้ยโดยที่ไม่มีใครรู้หรือแม้กระทั่งโปรโตคอลตัวมันตัวโปรโตคอลเองมันก็ล่มสลายได้ด้วยตัวมันถึงแม้ว่าจะเขียนมาดีแล้วก็ตาม แต่ว่าพอมันเจอ market condition อะไรบางอย่าง มันก็ล่มได้เหมือนกันอะไรเงี้ยยกตัวอย่างเช่นมันเคยมันเคยมี flash loan ใช่ไหมถ้ามีใครเคยตามเรื่อง DeFi คือ
อืมอืม
เอ เอ็ม เอ็ม บางตัวเจอ flash loan เข้าไปก็เจ๊งกันหมดอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งซึ่งพี่ก็ต้องบอกว่าพวกนี้มันเป็นเรื่องใหม่ที่มันยังมีเขาเรียกว่าความไม่แน่นอนสูง แล้วก็ มันยังต้องการเวลาในการ prove อีกเยอะกว่าที่มันจะสามารถนิ่งเพียงพอที่ คนทั่วไปเนี่ยจะสามารถเข้ามา utilize ฟีเจอร์นี้แทนที่จะไปคุยกับธนาคาร คือธนาคารเองหรือ banking หรือ fintech เองยังมีข้อดีคือเรื่องความน่าเชื่อถือ ยังมี regulator มาคอยควบคุมว่าคนทั่วไปฝากเงินบนธนาคารอย่างน้อยธนาคารก็ไม่เจ๊งง่ายๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคือพี่คิดว่ากว่า
อืมอืม อืม
DeFi จะ prove ตัวเอง หรือว่ามันอาจจะต้องมี DeFi สองจุดศูนย์ ที่ผสมระหว่าง traditional regulated business กับโลก decentralized อะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นได้ในอนาคต ซึ่งที่อันนี้พี่ก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้ว blockchain DeFi smart contract เนี่ยมันจะ มา disrupt วงการนี้ได้อย่าง completely หรือเปล่านี้เรา
อืม
พี่เชื่อว่าแบงก์เองก็ก็รู้ว่า DeFi หรือ เรื่องนี้มันจะมา เพราะฉะนั้นก็คือเป็น เรื่องธรรมดาที่คนที่อยู่ในวงการ FinTech คนที่อยู่ในวงการแบงก์เนี่ยก็ก็ต้องจับเข้ามาดูเรื่องนี้นะครับต้องเข้ามาศึกษาแล้วก็เข้ามาดูว่าเฮ้ยเราเราจะใช้ประโยชน์จากมันได้ยังไงเนี่ยเราไม่ใช่ว่ากลัวมันจนไปห้ามมัน เราก็ใช้ประโยชน์จากมันดีกว่า
อืม อืม โอเค Key Components ของ Blockchain คืออะไรนะคะ และมีอะไรบ้าง อธิบายสั้นๆให้น้องๆฟัง
Key Component เหรอครับ คือหมายถึงว่าถ้าเราจะตั้ง blockchain node ขึ้นมาเองอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
อืม
จริงๆจริงๆตัว blockchain เนี่ยถ้าถ้ามีใครเคย run node ของ blockchain เนี่ยจะรู้ว่ามันมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย คือพี่พี่อยากอยากจะตั้งเอ่อ
อืม
Ethereum node อะไรเงี้ยพี่ไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งชื่อ Geth เนี่ย Go Ethereum เนี่ย Geth เปิดมา run
อืม
ปุ๊บปุ๊บส่ง command ได้เลย พี่ก็ได้ Ethereum node มาเลยทันที
อืม
แต่ว่ามันมันอาจจะมี requirement ของมัน เช่น ข้อมูลที่เก็บเก็บบน Ethereum เนี่ยมันเยอะมาก
อืม
เพราะว่า Ethereum มัน run มาหลายปีแล้ว ข้อมูลที่มันสะสมมามันก็เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นพี่อาจจะต้องมี disk space ที่เยอะหน่อย อาจจะต้องมีเอ่อ network ที่เร็วหน่อยในการที่จะแบบ communicate กับ node อื่นๆอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าโดยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยการ run node blockchain เนี่ยไม่ได้ยาก เพราะว่าซอฟต์แวร์ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมันพร้อมพร้อมอยู่แล้วนะครับ มันก็คืออาจจะต้องมีแค่ เครือข่ายที่เร็วเพียงพอ ต้องมี disk space ที่เพียงพอ มี ซี พี ยู ที่เร็วเพียงพอประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเรากำลังจะบอกว่า เราต้องการจะตั้งใหม่เลย Blockchain ใหม่ขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็มีหลาย choice เช่นเราอาจจะบอกว่าเราอาจจะไปใช้ซอฟต์แวร์ ที่ Ethereum เขาใช้อยู่แล้ว มา run เป็น side chain อะไรเงี้ยครับ เราก็อาจจะทำได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าการที่เรา run chain ใหม่เนี่ยมันก็อาจจะต้องมีเรื่องความน่าเชื่อถือแม้ถ้าเราบอกว่าเราต้องการจะทำ chain ที่ที่เป็น private อ่ะเราก็ต้องอย่างเหมือนที่พี่เล่าเมื่อกี้คือ private chain ที่มันมี สามสี่ node ก็ต้องคุยกันเรื่อง security คุยกันเรื่อง stability ว่าไอ้
อืม
สามสี่ node นั้นมันจะไม่ล่มนะอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเราบอกว่าเราจะ run chain ที่มันเอ่อเป็นเป็น fully decentralized มี participant ค่อนข้างเยอะมี node เยอะอย่างเงี้ยเราก็ต้องสร้าง community ถูกไหม
อืม
คือไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะแบบเฮ้ยผมจะ run chain แล้วจะมีคนมาจอย
อืมอืม
ผมเยอะแยะมากมายเราก็ต้องมีการ ทำ road map มีการสร้าง community ว่าโอเคเราจะให้ incentive อะไรกับคนที่มา run node อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมี element ของ community element ของ incentive อะไรพวกนี้เกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นก็ อยู่กับอยู่ที่ประเภทของ chain ด้วยว่ามันจะต้องการ component อะไรบ้างเนี่ยครับพี่อาจจะบอกบอกชัดๆไม่ได้ต้อง specific ลงไปนิดนึงว่าถ้าถ้าเราสมมติพี่บอกว่าเออพี่ไป work กับบริษัทหนึ่งแล้วเขาเขาถามพี่ว่าเฮ้ยถ้าผมอยากจะ run private chain
อืม
สระหว่างสามบริษัท ต้องมีอะไรบ้างอันนี้พี่ก็อาจจะพอบอกได้ว่าคุณต้องเตรียมอะไรบ้างครับอาจจะต้อง specific นิดนึงครับ
อืม โอเคค่ะ
ครับ
Smart Contract มีความสำคัญยังไงกับการ เข้ามามีส่วนร่วมที่ต้องใช้ Blockchain มันเหมือนถ้าทุกวันนี้คนเข้าใจก็คือ มี Blockchain ต้องมี Smart Contract ใช่ไหม ทีนี้มัน มันมันเหมือนมันการทำงานกันยังไงแล้วแล้วถ้าสมมติ เอ่อความสำคัญของ Smart Contract อะค่ะกับ กับ Blockchain นั้นๆน่ะ
ครับ
มันมีการแบบแก้ไขได้ไหมหรือหรือยังไงได้บ้างอะไรเงี้ย
อืมโอเค
อืม
อันดับแรกต้องอธิบายก่อนว่า smart contract คืออะไร คือบล็อกเชนเนี่ยมัน เกิดขึ้นมา อย่างตัวแรกที่ที่เกิดขึ้นมาเป็นที่นิยมก็คือ Bitcoin นะครับ
ค่ะ
คือ Bitcoin เนี่ยตัวมันเองเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นระบบบัญชีของเหรียญ Bitcoin มันไม่ได้มีความจริงๆมันมีมันมีความสามารถในการเขียนโปรแกรมบางอย่างอยู่ในอยู่ใน Bitcoin อยู่เหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่ได้มีคอนเซ็ปต์ของ smart contract เพราะฉะนั้นหน้าที่ของหน้าที่ของ blockchain อย่าง Bit blockchain อย่าง Bitcoin เนี่ยมันทำหน้าที่เดียวก็คือการ ดูแลจัดการ transaction ของ Bitcoin ที่เกิดขึ้นในระบบไหมครับแต่พอมันมี Ethereum เกิดขึ้นคนที่สร้าง Ethereum เนี่ยเขาก็เห็นว่าเฮ้ยมันสามารถเอาโปรแกรมไปฝังไว้ใน node ของ blockchain ได้มันสามารถรันโปรแกรมบางอย่างได้นะครับไอ้โปรแกรมที่ฝังอยู่ใน network ของ Ethereum นั่นแหละเราก็เรียกว่า smart contract ซึ่ง smart contract เนี่ยมันก็คือเป็นโปรแกรมธรรมดานี่แหละที่เราเขียนขึ้นไปแล้วก็ สามารถที่ใช้ในการ control flow ของ โทเค็นหรือตัว flow ของเหรียญที่มันใช้งานใน ecosystem หรือว่าเราจะเขียนโปรแกรมแบบประเภทอื่นขึ้นมาเลยก็ได้บน smart contract คือมันเป็น programming อะครับเพราะฉะนั้นคือเราเขียน logic อะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับว่า framework ที่ blockchain นั้นมีให้อนุญาตให้เราทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งพอมันมี smart contract เกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีการเอา smart contract มาสร้างเป็นระบบโทเค็น
อืม
on top ของ
อืมอืม
blockchain นั้นอีกที คือ blockchain แต่ละตัวมันจะมีเนี่ยเขาเรียกว่า native token อย่าง Bitcoin ก็มี บี ที ซี เหรียญ บี ที ซี ใช่ไหมครับ Ethereum ก็มีเหรียญ อี ที เอช
อืม
แต่พอมันมี smart contract บน Ethereum เนี่ยพี่สามารถเอา smart contract มาสร้างเหรียญใหม่ on top บน Ethereum ได้อีก
อืม
ครับอันนี้คือ use case ที่สำคัญเลยของการใช้งาน smart contract แปลว่าอะไร แปลว่าพี่สามารถสร้างโทเค็นใหม่ๆเหรียญใหม่ๆ บน Ethereum ได้ เพราะว่าพี่มี smart contract อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็น key feature ที่คนเอา smart contract มาใช้บน blockchain ใช่ไหมครับ แล้วนอกจากการเอาเอา smart contract มาทำเหรียญแล้วเนี่ย มันก็ยังมีการเอามาสร้าง financial product เหมือนที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เรื่อง DeFi ไหม
อืม
เรื่องการทำ lending เรื่องการทำ saving อะไรพวกนี้ครับ พวกนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่ถูกพัฒนาขึ้นมาบน smart contract ที่ทำงานกับเหรียญโทเค็นที่ที่มีในระบบเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดพวก
อืม
financial innovation ต่างๆ on top จากระบบบ blockchain นะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่า
อืม
extension แล้วกันเป็นส่วนเสริมของ blockchain ที่มี smart contract นะครับ แล้วก็สามารถทำให้เราสร้าง innovation อะไรใหม่ๆได้บน blockchain ครับ
อืม อืมคือ smart contract นี่เราสามารถเอาไปแก้ไขเพิ่มอะไรได้ไหมคะโดยโดยปกติแล้ว
จริงๆต้องบอกว่า smart ตัวตัว smart contract เองมันคือ source code โปรแกรมที่ฝังเข้าไปใน transaction ของ blockchain เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าคุณสมบัติของ blockchain คืออะไรก็ตามที่ส่งเป็น transaction เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะแก้ไขไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็มีเทคนิคละกันทาง programming ที่สามารถทำให้พี่สามารถที่จะเปลี่ยน logic บางอย่างของ smart contract บางตัวได้
อืมอืม
ยกตัวอย่างเช่น พี่ deploy smart contract ลงไปปุ๊บแทนที่ logic จะอยู่ใน contract ตัวนั้นพี่พี่ใช้ smart contract ตัวนั้นเป็น proxy เพื่อจะจะไปเรียก logic ที่เกิดขึ้นบน smart contract อีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่บอกว่าพี่อยากจะอัปเกรดโค้ดพี่ก็สามารถอัปเดต address ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามีคน call เข้ามาแทนที่จะ call ต่อไปที่ smart contract A ให้มัน call ไปที่ smart contract B แทนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแก้ proxy ว่าเปลี่ยนว่าให้ไป
อืม
call ที่อื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าเขา smart contract เขาดีไซน์มาแบบนี้ ให้มันมีความเป็น proxy แล้วก็ไป call smart contract ต่อ อันเนี้ยก็จะสามารถเหมือนกับแก้ไข logic ของ contract ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่คนเขาก็จะไม่ค่อยทำกัน เพราะว่าบางที financial product บางตัวเนี่ยมัน rely on ความน่าเชื่อถือ
อืม
ของ smart contract เพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกว่ายกตัวอย่างเช่น Uniswap เนี่ย
อืมอืม
Uniswap คือ smart contract ที่ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนเหรียญใช่ไหมครับ
ค่ะ
การการที่ Uniswap บอกว่าเฮ้ยเขาเจอบั๊กหรือเจอความไม่สมบูรณ์บน smart contract เวอร์ชันหนึ่งเขาสร้าง smart contract เวอร์ชันสองขึ้นมา โดยที่เขาแยกกันเลยกับเวอร์ชันหนึ่งแล้วก็บอกว่าเอองั้นคุณคุณ
อืม อืม
migrate asset จากหนึ่งมาใส่สองเอาเองแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคือถามว่าทางเทคนิคเขาสามารถที่จะทำ smart contract proxy smart ตัว smart contract proxy ที่เป็นตัว swap ได้ แล้วก็การแก้ไขก็อาจจะแบบให้มัน automatic ย้ายไปที่ วี สอง ทางเทคนิคเขาทำได้แต่เขาไม่ทำกันครับเพื่อเขาต้องเพราะเขาต้องการความน่าเชื่อถือครับ
อืมแล้วอย่างนี้ไอ้พวกที่ที่ rug pull อะค่ะมันมันเกิดจากการที่แบบตั้งใจเขียน
ครับ
smart contract ให้มัน
อ่ะพี่พี่ว่ามัน
ใช่ไหมหรือหรือยังไง
พี่ว่ามันมีทั้งสองแบบคือมันมีทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจคือ
อืม อืม
คือ smart contract มันคือโปรแกรมนะครับเพราะฉะนั้นโปรแกรมมันมีบั๊กได้อยู่แล้ว
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นคือบางครั้งช่องโหว่มันเกิดจากบั๊กอะไรอย่างเงี้ยครับหรือช่องโหว่มันอาจจะเกิดจากความตั้งใจของคนก็มีเหมือนกันซึ่งความตั้งใจอาจจะอาจจะมากกว่าในยุคหลังๆแล้วกันเนาะเพราะว่าคนก็รู้สึกว่าแบบแม่งบางครั้งทำอะไรบางอย่างออกมาแล้วก็คนที่มีความรู้เพียงพอที่จะมาตรวจสอบก็ไม่เยอะอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นก็คือเขาก็อาจจะแบบตั้งใจฝังอะไรประหลาดๆเข้าไปอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน
อ่าสำหรับวันนี้ขอพักเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคนที่สนใจเรื่อง Blockchain หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นไหน พวกคุณสามารถคอมเมนต์ กดติดตาม กด Subscribe อยากให้เราแชร์เรื่องอะไร หรือมีคอมเมนต์อะไร สามารถบอกพวกเราได้นะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากค่ะ